ทยุมก.สถานีวิทยุเพื่อการเกษตรและบริการสาธารณะ ในระบบ AM 1107 กิโลเฮิรตซ์ เป็นแม่ข่ายในการส่งสัญญาณผ่านดาวเทียม ไปยังสถานีวิทยุ มก.เชียงใหม่ AM 612 กิโลเฮิรตซ์ สถานีวิทยุ มก.ขอนแก่น AM 1314 กิโลเฮิรตซ์ และสถานีวิทยุ มก.สงขลา AM 1269 กิโลเฮิรตซ์ รับฟังพร้อมเพรียงกันทั้ง 4 ภูมิภาค
ใช้พืชสมุนไพรลดสารเคมีชีวีจะปลอดภัยนะเจ้า ท่านกำลังให้เกียรติติดตามรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ จากนี้ไปขอเชิญท่านรับฟังรายการโลกสีเขียวเจ้า
เจ้านกเอ๋ยเจ้าเคยอยู่บนกอไผ่ ผูกขันบทเพลงจากใจ ชมไพรชมพฤกษ์พนา ส่ง
สวัสดีเจ้าท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมกู้ตัน ปิ๊กมาพบกับรายการโลกสีเขียวเหมือนเช่นเคย กู้วันติ๊ดตั้งแต่เวลา 11 นาฬิกา แผว 12 นาฬิกาโดยประมาณนะเจ้า ตางสถานีวิทยุ มก. มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ AM Stereo ความถี่ 612 กิโลเฮิรตซ์ คลื่นซ้ายสุด ออกอากาศใน 8 จังหวัดภาคเหนือตอนบน หรือผ่อตึงภาพได้ยินตึงเสียง ตี้ www.kurplus612.com Facebook Live และ YouTube สถานีวิทยุ มก.เชียงใหม่ ก็ได้ยินตึงเสียงหันตึงภาพ ผ่านระบบมือถือปฏิบัติการ iOS หรือ Android ก็ได้ อยู่ตี้ไหนก็ฮับฟังกั๋นได้ทั่วโลก ข้าเจ้าแสงเทียน เนียมทรัพย์ ฮับหน้าตี้ดำเนินรายการนะเจ้า วันนี้มาพร้อมกับท่าน ผอ. สุทัศน์ ปินตาเสน ข้าราชการบำนาญกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ กรมวิชาการเกษตร ท่านก็เป๋นท่านผู้อำนวยการศูนย์วิจัยพืชไฮ่เจียงใหม่เก่านะเจ้า ก็นำเอาเรื่องราวตางด้านการเกษตรเล่าสู่กั๋นฟังเหมือนเจ้นเกยนะเจ้า ช่วงนี้ก็ถ้าจะเหลือสักเกิ่งรายการนะเจ้า ประมาณ 11 โมง 5 นาที แผว 11 โมงเกิ่ง เพราะว่าจากนั้นเฮาก็จะไปฮับฟังสถานการณ์ของโรคโควิด-19 จากของโฆษกของ สบคนะเจ้าหรือว่าศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด -19 ของรัฐบาลกันนะเจ้าช่วงนี้เรามาติดตามกันว่าช่วงโควิด -19 นี่จะทำอะไรอย่างกันจะได้ดีนะเจ้าที่จะช่วยกันหยุดวิกฤตโรคระบาดนะเจ้าแต่ตอนที่ทราบก็คือท่านผอ.บอกว่าวันนี้จะมาชวนทำการเกษตรอยู่บ้านแต่ก็นะเจ้าทำอะไรอย่างจะได้ไปพบกับท่านผอ.สุทัศน์ปินตาเสนกันดีกว่าสวัสดีเจ้าท่านผอ.เจ้า
ครับคุณแสงเทียนแล้วก็ผู้ฟังที่ฟังวิทยุ
เจ้า
มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ทุกท่านครับ
เจ้า
ครับก็เป็นโอกาสของเฮา ของภาคเกษตรเนาะ
เจ้า
ที่ทำอย่างไรที่จะอยู่บ้านนะครับ ที่อยู่บ้านแล้วก็ทำการเกษตร เพื่อที่จะ ทำตามนโยบายการรณรงค์ ของ ภาครัฐบาลแล้วก็คุณหมอ ที่ เขาจะหยุดจะช่วยหยุดเนาะ
เจ้า
มีส่วนช่วยหยุด เรื่องโรคที่มันระบาดเนี่ย โดยคนเป็นพาหะ เพราะฉะนั้นก็ ช่วงนี้ก็เมื่อก่อนรัฐบาลเพิ่นก็ล็อกพื้นที่เนาะล็อกดาวน์เนี่ย
เจ้า เจ้า
ประเดี๋ยวเพิ่นก็มาล็อกดาวน์เพิ่นก็ประกาศเป็น เฝ้าระวังเนี่ย เขาในฐานะที่เป็นประชาชนที่เป็นภาคเกษตรนะหรือว่าไม่ใช่ภาคเกษตรก็ได้ที่เขาจะมา เพิ่นฮ้องว่า เขาก็จะมา อยู่บ้านเนาะ
เจ้า
ทำการเกษตรนะ ทำการเกษตรนะที่ว่าทำการเกษตรนะในรายการโลกสีเขียววันนี้คือ ทำการเกษตรอย่างก็ได้เนาะอย่างเงี้ยเนาะ
<laughs> แม่นเจ้าเพราะว่า
เพราะว่าจะเป็นเรื่องพืชเนาะ
เจ้า
เรื่องสัตว์เนาะ
เจ้า
เรื่องประมงเนาะ ว่าเราจะทำการเกษตรเนี่ย แบบไหนเนี่ย
เจ้า
เราก็สามารถที่จะ เลือกเอาเนาะ
แม่นเจ้าหมูเห็ดเป็ดไก่ได้หมดเลยเนาะ
เพื่อที่จะ แม่นละ
จะเป็นหมูเห็ดเป็ดไก่กบเขียด <laughs> บ่ใช่เหรอ
ถูกละ
เราเลี้ยงได้หมดนะเจ้าสัตว์ก็ได้
ได้หมด
เลี้ยงปลาก็ได้ปูเลี้ยงหอย
แม่นละ
แม่นนะเจ้าเป็นอาหารการกินของคนเฮาได้หมดนะเจ้า
แม่นละถ้าเราทำการเกษตรอยู่บ้านเนี่ยเราจะได้อย่างห้องเพียง อันที่หนึ่งเราก็จะได้ บ่ต้องไปไหนเนาะ
เจ้า
เราก็หยุดการเคลื่อนไหวอยู่บ้านไผบ้านมันอยู่สวนไผสวนมัน อยู่ในที่โล่งๆบ่ใครเจอคนนักเนาะ
แม่นเจ้า
แล้วก็อันนี้เมื่อที่เจอโรคเนี่ยไปตัวคนเนี่ยไปตัวคนไปตามอาการโน่นนี่นั่นมันก็จะ บ่ไปตัวไผละ อยู่ที่ไผที่มันเนาะ
เจ้า
หรือ คนคือหมายถึงพยายามอยู่กับที่นักๆอยู่ห่างๆระยะห่างเว้นระยะห่างประมาณ
แม่นบ้านไผบ้านมันก็ทำการเกษตรของไผของมันนะเจ้าของไผของมัน
ทำการเกษตรของไผของมันอันไหนก็ได้การเกษตรเนาะ
<laughs> เจ้าอยู่บริเวณบ้านก็ได้ตี้บ่ต้องนักก็ได้แม่นกะเจ้าผอ.เจ้า
บ่ต้องนะก็ได้เลี้ยงปลากัดก็ได้เนาะดูปลา
เจ้า
<laughs> ปลาสวยงาม
เจ้าผักสวนครัวก็ได้เจ้า
ทีนี้ ถูกละ เขาจะทำผักสวนครัวเขาก็มีอาหารกินเนาะสิ่งนี้เนาะ
แม่นเจ้า
ยิ่งช่วงนี้อากาศเย็นน่ะ มันเหมาะสำหรับโรคระบาดเขาก็เหมาะสำหรับปลูกผัก ต้นผักใบอ่ะ แสงเทียนผักใบจะงามช่วงนี้เนาะ
อืม ผักกาดจ้อนเอียนะเจ้าเนาะ
แสงเทียนว่าโอ้หน้าหนาวอากาศเย็นเนี่ยผักกาดมันกรอบมันลำดีอย่างประมาณนั้น
แม่นแม่นเจ้า
เขาไปได้ซื้อเม็ดผักเอามาเก็บ เอามาปลูกเอามากินเนาะ
เจ้า
แล้วก็เอามาทำกิน คนที่ชอบปลูกไม้ดอกไม้ประดับก็ปลูกไม้ดอกไม้ประดับไปเนาะ ไม้ดอกไม้ประดับไป
พืชผักก็ได้เนาะผักป้อมใบหอมผักกาดจ้อนผักกาดกวางตุ้งเนี่ยนะเจ้า
ผักก็ได้ ถูกละ แม่นละ
คะน้า
สมุนไพร
เจ้า
สมุนไพรก็ได้สังเกตก็มีตัวอย่างว่าสมุนไพร 1 2 3 4 5แก้โรคนั้นโรคนี้เป็นอาหารเป็นยาเนาะสังเกตเนาะ
แม่นเจ้า หมอโพ
อันนี้เขา
เปิ้นตึงว่าหรอกินอาหารให้เป็นยาเจ้า
จะทำอย่างไรก็ได้ แม่นละ
กินปลาเป็นหลักกินผักเป็นปื้นผักสะปะผักพื้นบ้านพื้นเมืองเฮาเนี่ยมีสรรพคุณทางยาโดยเฮากินเป็นอาหารเนาะเจ้า
แม่น แม่นละ กินเป็นอาหาร
แกงผักขี้เหล็กก็ลาบดีเอี้ยเจ้า
อาหารต้านโรค
เจ้าแล้วบัดเดี๋ยวนี้เพิ่นช่วงโควิดอันบัดเดี๋ยวนี้คลิปของคุณหมอเกี่ยวกับเรื่องของ อันซุปกะเพรากำลังมาแฮงเนาะอัน
ซุปกะเพรา
เจ้าพอดีอันท่านอาจารย์ธวัช ทัพพิงแกเนาะเพิ่นก็ส่งมาในไลน์กลุ่มคณะทำงานภาคประชาชนวิทยุมก.เชียงใหม่เป็นคลิปของคุณหมอเจ้าเปิ้นอู้กันเกี่ยวกับอันแป้งซุปกะเพราเจ้าเปิ้นว่ากินแล้วหูดังโล่งดีไล่หวัดออกไปหมดเอียเจ้า
ครับ ครับ
ก็คือแต่หลักการมันจะต้องมีน้ำมันพืชเนาะ
แม่นแม่น อ่า
เอาไว้ตั้งน้ำมันให้มันฮ้อนเหียสักหน่อยตุ๊บๆหอมเตียมหอมเตียมใส่
ครับ ครับ
แล้วก็พอหอมเตียมมันหอมเริ่มเหลืองแล้วก็ใส่กะเพราลงไปสักกำมือ
อ่า อ่า
เติมน้ำลงไปเนาะพอมันเดือดบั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 ดเราก็เติมเกลือลงไปเหียน้อยให้มันปะลัน
เติมน้ำลงไป เติมเกลือลงไปหน่อย
ก็จะได้ซุปกะเพราเอาไว้กิน
ซุปกะเพราเอาไว้สดฮ้อนๆเนาะ
แม่นเปิด แม่นเจ้ากระเทียมก็มีสรรพคุณทางยาเนาะแล้วก็น้ำมันก็จะสกัดเอาสารสำคัญออกมาจากใบกะเพราเอี้ยเจ้าเปิ้นว่านะ
โอ้ แม่น แม่น อ่าครับ
โอ้ใส่เกลือลงไปอย่างน้อย
ให้ อ่า
เจ้า
ถ้าหมู บดไปใส่สักหน่อยกะ
ได้เจ้า <laughs> เป็นกับอันทำเป็นกะเพราก็ยังได้เลยนะเจ้ากะเพราหมูเอี้ยนะเจ้าก็เติมลงไป
<laughs> เออ แนะนำมาเพิ่มอันนึง หอมแดงใส่สักหัวสองหัวปะ
ได้เจ้า หอมบัวเนี่ยนะ
จะได้เป็นซุป
เจ้า
แล้วหอมบัวหอมบัวหอมบัวมีสรรพคุณทางยาเนาะ
สุด แม่นเจ้า อัน
ที่อร่อย
แม่นเจ้าไล่อันอย่างที่มันเป็น อันเฮาเป็นหวัดเนาะหูดังเฮากัดเฮาตันเนี่ยนะหมู่เนี่ยมันจะหูดังโล่งเลยอ่ะเจ้า
ครับ
เจ้า
ครับผม
แต่ก่อนเพิ่นตุ๊บหอมบัวหอมแดงใส่ผ้าห่อเหียแล้วเอาปกไว้ที่อันหัวขม่อมละอ่อนเวลาเปิ้นเป็นหวัดอย่างเงี้ยนะเจ้าอันนี้หัน
เอ อ เออแม่นแม่น
ได้ยินอาจารย์ดร.พานีสิริสะอาดคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เปิ้นเล่าให้ฟังเจ้า ท่าน
แม่นครับ
รองศาสตราจารย์ดร.เภสัชกรหญิงพานีสิริสะอาดนะเจ้าแสดงว่าเฮาปลูกผักพื้นบ้านพื้นเมืองเฮาก็ได้เนาะกะเพราโหระพาก้อมก่อมื้อเนี่ยนะเจ้าแล้วก็แต่เจ้าเพิ่นอู้ถึง
แม่น ครับ แม่นนะปลูกที่มันกินได้
หอมด่วนเจ้าผอ.เจ้า
เออหอมด่วน
หอมด่วน
สะระแหน่
สะระแหน่เนี่ยนะเจ้า
ครับ
แล้วก็เนียมหูเสือหรือว่าหอมด่วนหลวงอันนี้ก็
ครับ
อันแหมสูตรหนึ่งของท่านผู้ฟังเพิ่นโทรมาเล่าฟังเนาะต้มจักไข่วะใส่ใบหูเสือเนี่ยนะเจ้าเนียมหูเสือเนี่ย
ต้มจะไข่ใส่ใบหูเสือ
ใส่ใบเตยไปอ้อมเหียเอาใส่ไปเหียหน่อยมันจะได้หอมเจ้า
สะระแหน่ ใบเตยใบอ้อม
หรือว่าจะเอาใส่ใบกะเพราลงไปเหียหน่อยก็ได้แล้วก็ต้มดื่มกินเจ้า สลับกันไปเจ้าดื่มน้ำขิงก็ดีนะเจ้า
เออน้ำขิงน้ำขิงนี่ก็ดี
เจ้า เฮาซื้อขิงมาหน่อยพอเจ้าแล้วเฮาก็เอาใส่น้ำคุเนาะที่มันมีขี้ดินนี่นะหรือว่ากะละมังถังเปเก่าๆเฮาก็เอาปลูกอีกก็ได้แม่นก็เจ้าพอเจ้า
น้ำขิง แม่นแล้ว โอ้ได้เลย
อืม
พอถึงเวลา หน้า หน้าฝนมันก็ขึ้นมาเนาะ
เจ้า
ขึ้นมา แล้วก็ขึ้นมานี่นอกจากเรากินใบมันก็ได้เนาะ
เจ้า
ใส่ยำหน่อ หรือ ถ้า ช่วงนี้มันแล้งมันทิ้งใบเนาะ แล้วก็มุดหัวมันขึ้นมา บางส่วนบางส่วนก็เอาปลูกไว้อย่างเก่าเนาะ กิ่งเขาก็ส่วนหนึ่งเขาก็เอามาต้มกินเหมือนที่แสงเทียนว่าเนี่ยไอ้น้ำขิงนี่ก็ช่วยเรื่องของ
เจ้า
เพื่อนห้อยเนาะทำให้กินแล้วคอโล่งเนาะ
แม่นเจ้าแล้วก็ตอนเฮาไอ
โล่งบา
ถ้าไอนี่นะอาจารย์รองศาสตราจารย์ดร.เภสัชกรหญิงพนีสิริสะอาด
ครับผม
ของอันที่ปรึกษาคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เพิ่นบอกว่าเวลาเฮาไอเนี่ยคือเคี้ยวขิงสดๆเนี่ยเจ้าผอ.เจ้าเฮาก็ซับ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 ขิงเนาะมาปอประมาณเนี่ยเนาะเอาใส่ในแอะในออมในกับอย่างไว้ก็ได้เวลาเฮาไอเฮาก็เปียมากินเนี่ยเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวมันจะฮ้อนแล้วก็น้ำมันของมันเนี่ยจะช่วยทำให้คอมันโล่งเจ้า
ครับ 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 อืม
แก้ไอได้เจ้ากินแบบสดๆนี่เลยเจ้าผอ.เจ้าปอกเปลือกออกเหียแล้วก็ซับซับซับใส่ออมไว้เวลาไปไหนก็ ติดตัวไปตยใส่กระเป๋าไปตยเจ้าเวลาเฮาไอเฮาก็เปียมากินอย่าอันสองอัน
เปียมากินในเพื่อนนะ
แม่นเจ้า อันเนี้ยน้ำมันของมันน่ะมีสรรพคุณคือแบบมันเนี่ยแก้ไอขับเสมหะอย่างนี้ได้ตัวเจ้า อันนี้ก็เป็นผักพื้นบ้านพื้นเมืองเฮาทั้งนั้นเลยอีเฮาปลูกแวดบ้านได้เลยเนาะบ่เดียวช่วงอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ
ครับ โอ้เรา ปลูกไปเลยเรามีพื้นที่ก็เราถ้ามีพื้นที่ก็ใส่กระถาง
แม่นจ้ะ
ก็ได้เนาะ
ทางเปเนาะ
ใส่โอ่งกะละมังถังเปก็ได้
เจ้ายางรถยนต์เก่าๆเนี่ยเจ้ามาเอาดินใส่เนาะเจ้า
ยางรถยนต์เก่าๆได้ ที่สำคัญก็คือว่า ดินนี่เราจะต้องใส่ ปัญหาดิน ผสมใบไม้ตรงนี้ใบไม้ก็เริ่มมีเนาะ
เจ้า
ผสมใบไม้น้อยผสมขี้ไก่ขี้หมูขี้เป็ดถ้ามีเนาะ
เจ้า
แล้วก็ เอาใส่ในกระถาง แล้วก็อาจจะมีปุ๋ยยูเรียเสริมห้องถ้ามี แล้วก็ใส่ปลูก ที่สิ่งที่ขึ้นไวที่สุดคืออย่างว่าปลูกผักกาดเขียวในกระถางเพียง
ไอ้ เจ้า
โอ้5-6 วันนี่ขึ้นโอ้ยงาม
ผักกาดเขียว
หดน้ำ
อ๋อ
ผัก
จ้ะ
กาดเขียวเขียวเมืองเนี่ยนะ
ที่เพิ่น เอามาผักกาดเขียวปั่นเนี่ยค่ะเจ้า ก็ว่าผักกาดเขียว
แม่นผักกาดเขียวธรรมดาแต่ไม่ใช่ว่า
อ๋อธรรมดาเนาะ
เขียวปั่นนี่ครับมีแบบเนาะ
เจ้าที่เพิ่นเอาไปแปลงอัน
ผักกาดเขียวเมืองอ่ะ
ผัก อ๋อแกงเจ้า
ขึ้นง่าย เราจะไว้ ถ้าคนเมืองเขาก็เอาไว้ กับลาบเนาะ
อ๋อ
ลาบหมูคั่วพอกลาบไก่คั่วลาบปลาคั่ว
เจ้า
กับน้ำพริกก็ได้น้ำพริกปลา
อืม
ถ้าสมมติว่าถ้าเราชอบกินนี่นะ
เจ้าเราก็สามารถจะทำได้เนาะ
ซึ่งก็ เป็น
เจ้า
อ๋อ ฮัลโหล
ยังเจ้ายังอยู่เจ้าผอเจ้า
ก็ยังอยู่
เจ้า
กับน้ำพริกปลาเอาไว้กิน คือมันก็เป็นผักสดก็ผัก ปลอดสาร
อืมปลูกใส่กระถางไว้เอี้ยกะผอเจ้า
ก็น้อยอย่าง
ผอปลูกใส่กระถางไว้กะเจ้าผักกาดเขียวนะ
ปลูก
ปลูกลงดินนะกะเจ้า
วัดไว้
อะอย่างก็ผอเจ้า เดี๋ยวเนอะ
อันไหนก็
หมายถึงว่าผักกาดเขียวที่ผออู้เนี่ยหมายถึงว่าปลูกในกระถางเอี้ยกะเจ้า
แม่แล้วเอาเม็ดมันเอาหว่านทั้งเมล็ดเลยครับ
อ๋อ อ๋ออ๋อ
เอาหว่านเลยเขาไม่ต้องเอา
แสดงว่าดินนั่นผอต้องผสมมันดีแล้วมันก็ต้องปรุงมันมีอย่างพ่อง
ก็ผสมเรียบร้อยแล้ว
ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักแกบอย่างเบิ้งอี้ใส่ก่อ
แล้วแต่เขามีเนาะ
เจ้า
ถ้าเขามีบ่ครบมันเป็นอย่างได้จะเป็นเงื่อนไขว่าโอ้มันเนี่ยละของไม่บ่ครบ
<laughs> ขอให้มีขี้ดินเถอะเนาะขอให้มีความตั้งใจเนาะเจ้า
เขามี ที่ดินไป มีความตั้งใจถูกมีความตั้งใจก่อนมีที่ดินเนาะ
แม่นแม่นแม่นเราอยากมีความสุข
กะละมังทางเปเก่า
เจ้า
มีน้ำเนาะ ป้าพอมันใหญ่นะโอ้มันใหญ่วันใหญ่คืนนะเนี่ย
อ๋อ
แล้วก็ถึงเวลาปุ๊บเนี่ยเอาหวานเนี่ยมันแน่นๆเนาะ
เจ้า
ข้าวก็ถอนออกข้าวกินทีละหน่อย กินทีละหน่อยหมายถึงว่า ถอนออก ในกระถางว่ามีสัก100 ต้นเนาะ เอาก็ถ้ามันเริ่มใหญ่เอาก็เอามากินสักสี่ห้าต้นถอนเอา
อืม
มันก็เหลือ อย่างสมมติว่าเอาถอนมา10 ต้นเอา กับน้ำพริก หรือกับลาบ ทำวันก็ถอนมัน10ที่เหลือมันก็จะใหญ่ไปใหญ่ไปนะ
อืมเจ้า
ตอนส่วนสุดท้ายนี่ก็ ส่วนสุดท้ายเนี่ยเอาปล่อยมันออกดอกเนี่ยเนาะ
เจ้า
เอาเม็ด มันไว้ปลูกต่อ
อ๋อเก็บเจือคนเดียวเจ้า
รุ่นต่อไป เก็บเยอะคนเดียว
อืมเข้าท่าดีเนาะ
อันนี้ก็เหมือน มันก็จะเป็นเหมือนกับว่าต้องใช้พื้นที่นักอะเราก็ดูมันไป เราก็ได้อยู่บ้าน แล้วก็ไม่ได้ไปไหนแล้วก็บังงอบที่สำคัญเนาะ
นี่ แม่นเจ้า
สมาธิก็จะดีแต่เพียงแต่โอ้ยฝึกสมาธิฮะมีอะไรรบกวน
โอ้แสงเทียนก็เก็บเจือเมล็ดพันธุ์ไว้จัดนักนะเจ้าเดี๋ยวจะลงมือทำลงมือเนี้ยก่อยเนาะ
อ่า
อย่างน้อยก็ได้ออกกำลังกายนะเจ้าแล้วก็มีความสุขกับการได้ปลูกผักไว้กินเองและภูมิใจตัวเองนะเจ้าผอเจ้า
ที่ เออแค่ถูกละ โอ้ภูมิใจโอ้กินเนี่ย
เวลามันออกมาเก็บถ้าอย่าม่วนนะเจ้า
โอ้ยมันดูต่างว่าโอ้เฮาเนี่ยฝีมือเฮาเนี่ยเฮาโอ้
<laughs>
เฮาได้กินแล้ว คืออย่างไรก็ภูมิใจเนาะ
ใจละแล้วก็อันต้นกล้วยเนาะกล้วยใต้นี่บดีขาดแม่นกับเจ้าผอเจ้านอกจากมี
ใจแล้วก็ ต้นกล้วย โอ้ต้นกล้วยเนี่ยบ่ได้เลย
เจ้า
ต้องมี ถ้ามีตินะ
แม่นต้นกล้วยปลูกหลังบ้านข้างบ้านเหียสักกองนะ
ประเดี๋ยว ข้างบ้าน ตะกอเพราะ
<laughs> เอาใบตองมันมาไว้ห่อหมกเนาะ ห่ออัน
อ๋อมก
หรือไม่ก็เอาไปอย่างว่าเปิ้นห่อหาแป้งห้าหมกพ่องหมกกะปิพ่องเอียเนาะเจ้าเอาไว้ห่อข้าวต้มขนมเอีย
นะแม่น ถูกละถูก อ่า
เจ้า
จะประโยชน์ได้หลากหลาย
เจ้ากล้วยใต้ก็มีประโยชน์ต่อสุขภาพกินแล้วมีแฮงเจ้าผอเจ้า
ถึงไอ้อย่างว่าถ้ามันต้นมันมีนักเนาะ เขาก็ตัดเอามาแกงเนาะ
เอาหยวกมันต้นหยวกหยวกกล้วยมาแกงใส่จิ้นไก่
ต้น หยวกกล้วยแกงใส่ไก่ไก่เมืองที่เราเลี้ยงไว้โอ้เริ่มไก่เริ่มแพร่เนาะ
อ่า เจ้าใส่เส้นร้อนเห็นหน่อยเจ้า
เอามาแกง เอามา แกงใส่ ต้นกล้วยใส่เส้นร้อนเนาะ
เจ้า
โอ้มากินอุ่นเนาะ มีข้าวนึ่งหรือข้าวสวยก็ได้แล้วแต่คนชอบเนาะ
อืม แม่นเจ้า
ที่อยากกินข้าวก็เรียนรู้
<laughs> แล้วก็กล้วยใต้เองอ่ะกินได้ตึงสุกตึงดิบนะเจ้าผอเจ้า
แม่นละ
เจ้า
แม่นละ
ดิบนี่นะ
แม่นแต่เรียนรู้นี่
เจ้า
กินได้ทั้งซุปทั้งดิบนี่หมายถึงว่าตัวลูกมันกัน
หน่วยกล้วยอ่ะเจ้า
หน่วยกล้วยมันก็กินได้ดิบนี่กินอย่างไรอ่ะ
กล้วย ผลมัน ถ้าผลสุกเฮาก็กินสดๆอีกก็ได้แล้วเนาะอันกล้วยสุกกล้วยใต้นี่นะ
ไม่ดิบอะดิบอะ
ถ้าเป็นดิบก็เอาไว้แกง
ดิบไปแกะ
แล้วก็
เอ อแม่น
แกงกล้วยใต้แกงกล้วยดิบนี่นะ
เขา แกงกล้วยใต้แม่นละ
เจ้า ใส่กระดูกหมูเอาผักละอ่อยอ่ะหน่อย
เปิ้น คง ใส่กระดูกหมู
เจ้า
แล้วก็ทางใต้นี่มันใส่กะทิเนอะ
อืม
เปิ้นฮ้อนแกงลูกกล้วย
อันเนาะ บ้านเฮา
แต่ว่า
บ่ใส่บ้านเฮาบ่ใส่เนอะตังเหนือนะแกงเมืองเนี่ยเจ้า
บ้านเฮามาใส่ แม่นวันนั้นคนใต้มาทำให้กินแต่ว่า ลูกกล้วยเนี่ยที่เปิ้นใจเนี่ยบ้านเฮานี่กล้วยใต้ของเปิ้นที่ใจอย่างกล้วยอย่างก็เสด็จ
อะหยังเจ้าผอเจ้า
กล้วยเล็บมือนาง
อ๋ออัน ถ้าอย่าลามไปแหมแบมเนาะเล็บมือนางนี่มันลูกตังใต้มา
แต่ว่าถาม เปิ้นว่า เปิ้นแต่งเฮียทำด้วย กล้วยดิบเนาะ
เจ้ากล้วยดิบกล้วยใต้นะเจ้า
เวลาเปิ้นหั่นเนี่ยนะเปิ้นไม่ใช่เอาก้านในมานะ
อืม
เปิ้นเอาตึกเปลือก
เจ้า
บ้านเฮานี่
อ๋อ ปอก
กล้วยใต้นี่เอาเปลือกมันออกก่อนเนาะ
แม่นแม่นเจ้า แล้วก็เอาปอกแล้วก็แจ้ใส่น้ำเกลือไอ้กำเนาะ
แต่ของกล้วย แต่อันกล้วยเล็บมือนางบ่เอาออก
อืม เอาตึงเปลือก
เวลาเอากินก็กินเป็นเปลือกนั่นนะ
แม่นแม่นมันก็จะเหมือนอ่ะ
แต่เปิ้นหั่นก่อนนะ
เจ้า
หั่นแล้วก็ ต่อยวันนั้นไปงานของเปิ้นงานอะไรอย่างเงี้ย โอ้ยมี แกงอย่างอื่นนี่นะ
เจ้า
มีหมายถึงอาหารนะเปิ้นฮ้องอาหาร โต๊ะจีนน่ะ ปรากฏว่ามากินแกงลูกกล้วยกันเนี่ยนะเสียงหมดอ่ะเปิ้นแกงไว้สองหม้อ <laughs> คนมันลุกเลยกิน
<laughs>
แกงลูกกล้วยใส่แกงเมืองนะ
เจ้าเหมือนกับอันอาหารอันยวนนะกะเจ้าเวไปกินแหนมเนืองเนาะเพิ่นก็จะมีกล้วยใต้ดิบกล้วยดิบฝานอยู่แม่นก็
เออ
แล้วจะมีผักสะปะนะที่เฮากินกับนี่นะเจ้า
อ๋อ
ของอาหารยวนนี่เปิ้นจะมีอันผักนักเนาะเป็นถาดกะละมังบ่นะ
ครับ ครับแม่นละแม่นละ
เจ้า
ถูกละ
แล้วก็เปิ้นจะกินหมู่เนี่ยอัน
ครับ
เป็นแหนมเนาะเป็นเครื่องกับเนี่ยเหมือนมะเฮาน่ะกินน้ำพริกเขาก็ต้องมีผักสะปะนะเจ้า
ครับ
ผักลวกผักสดเนี่ยเจ้า
อ๋อผักสปะ
เพราะนั้นช่วงนี้เขาก็กินอาหารผักพื้นบ้านพื้นเมืองตามฤดูกาลเฮาอะดีที่สุดช่วงนี้บ่ทั่วปีออกเนาะบ่ทั่วแปบออกก็
แม่นละ
ซุปดูต่างเอากินนะเจ้าเอายำพ่องแกงใส่ปลาแห้งพ่องเนี่ยโอ้
ครับ แม่นละ
เหมาะนะเจ้าวิถีชีวิตบ้านเฮา คนไทยเฮานี่ค่อนข้างจะได้เปรียบเนาะมีผักพื้นบ้านพื้นเมืองมี
แม่นละ
สมุนไพรเป็นกินเป็นอาหารมีสรรพคุณทางยาตัวนะเจ้ากู้อย่างที่เฮากินนะเจ้าผอเจ้านอกจากนั้นเราเจ้าผอเจ้า
ฝรั่ง ครับผม นอกจาก การเกษตรที่มันมีผักมีไม้ที่เราปลูกไว้กินเนาะเราทำการเกษตรเนาะ
เจ้า
ที่จะช่วย ยุดเยื้อนี่นอกจากเราจะเลี้ยง ไก่เลี้ยงหมูเลี้ยงเป็ดแล้วแต่คนชอบอะเนาะ
อืมเจ้า
หรือว่าทำการประมงเนี่ย แล้วแต่เลี้ยงป่าบางคนบ่อเลี้ยงบ่อ เลี้ยงป่าในเหรอในถังวงบ่อก็ได้นะ
เจ้าบ่อซีเมนต์เนี่ยนะเจ้า
บ่อซีเมนต์ก็ได้เลี้ยงกบในบ่อซีเมนต์ก็ได้
เจ้า
กบคอนโดก็ได้ก็คือว่า เป็นสิ่งที่เหมือนกับว่าเราใช้เวลาที่เราพอมีอ่ะ เราอยากกินอะไรอย่าง เราอยาก ทำการเกษตรแบบไหนเพื่อที่จะ เราจะอยู่บ้านอยู่กับที่บ่เคลื่อนไหวไปไหนในช่วงที่ทางภาครัฐขอความร่วมมือว่า ให้อยู่กับที่เนาะ เราก็จะได้ หนึ่งลด การ พบปะคน หยุดเชื้อ เรามีอาชีพ ก็มีอาหารกินเนาะ
เจ้า
มีอาหารกินเราก็มีความปลอดภัย แล้วเราก็มีความสุขตึงกายเนาะได้ออกกำลังเนาะ
เจ้า
ใจก็ สุขใจเพราะแสงเทียนได้ดูอากาศกำลังขึ้นงามมา
<laughs> กล้วยใต้กำลังแมนมาอีกเนาะ
ดู กล้วยไต้กำลังแม่ดูดอกมันแกง้ปีนู่นนี่นั่น
โอ เจ้า
ทำให้มีความสุข
บอกกล้วยเตดกำลังออกหน่วยอย่างเจ้า
แล้วก็เอา กล้วยเต้กำลังออกหน่วยกำลังสุก
เจ้า
นกก็มาลูกกินออก
<laughs> มันมีความสุขนะเจ้าเวลาลงจากบ้านมาเตียวออกมาโอ้วันนี้จะกินหยังอย่าโอ้มีกล้วยใต้นี่บ่เฮาแกงกล้วยใต้เนาะโอ้ต้นกล้วยมันออกมานักเฮาก็แกงเป็นหยวกก็ได้อย่าเจ้า
แบบละ แบบละเฮาก็จะบักงอบ
หรือมันก็ แม่น ก็คือเป็นอาหารตามสิ่งที่เฮามีในบ้านเฮาอย่าเจ้า
บักงอบ ครับนี่ครับ
มันก็ต้องย้อนปิ๊กไปเหมือนสมัยป้าอุ้ยแม่มอนละเจ้าตอนนี้ กลางควงเฮานี่จะเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตเลยเนาะเจ้าดูต่างเลือก
ซุปเปอร์มาร์เก็ตเลย ตู้เย็นข้างบ้านกันเรียกว่า
<laughs> ตู้เย็นข้างบ้านเหมือนโครงการของกรมส่งเสริมการเกษตรตอนนี้ทุกคน
เออ
ต้องไป ซื้อเมล็ดพันธุ์นะเจ้าแล้วเอามาปลูกกันแล้วก็ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์เพราะว่าบ้านเฮานี่ อากาศก็ดีสิ่งแวดล้อมก็ดีนะเจ้าเฮาก็ได้ออกกำลังกายได้อาหารที่มีความปลอดภัยแล้วก็บ่ต้องไปแออัดในห้องที่เป็นปิดเนาะมีเปิดแอร์โอ
แม่นระบบปิด
อันนั้นก็ค่อนข้างจะเสี่ยงนะเจ้าป้าอุ้ยแม่มอน
แอร์ก็ไม่ได้ไปอันนี้
เจ้า
มันอยู่ห้องแอร์ละอยู่คนละที่ <laughs> รู้กัน
<laughs> เดี๋ยวนี้ผอ.อยู่บ้านแสงเทียนอยู่ที่สถานีห้ามมาปะกันนะเจ้าเดี๋ยวนี้อู้กันทางโทรศัพท์ทางไลน์ได้อย่างเดียวเจ้าก็เป็นการประกาศของท่านผอ.ใหญ่นะเจ้าผู้ช่วยศาสตราจารย์อนุพรสุวรรณวาจกสิกิจผอ.ใหญ่เปิ้นก็มีมาตรการในการควบคุมการ
มาปะกัน น้ำเนี่ย แม่นละ ครับ
นั้นเรื่องของการระบาดของโรคโควิด -19 ตามประกาศของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์โดยท่านดร.จงรักวัชรินทร์รัตน์อธิการบดีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เพราะฉะนั้นช่วงนี้งดการกิจกรรมกัดหน้าสีเขียวครอบครัวมก.ไปก่อนบตาเตื้อนะเจ้าแล้วก็งดวันเกิดสถานีวิทยุมก.เชียงใหม่ครบรอบ56ปีสถานีวิทยุมก.เชียงใหม่วันที่22มกราคมนี้ขออันงดกิจกรรมต่างๆไปก่อนเหลืออย่างเดียวไปทำบุญที่วัดเมืองขอนนะเจ้า
ครับ
9:29 น.ท่านฟังอยากจะร่วมเป็นเจ้าภาพก็ อันโอนเงินผ่านบัญชีสถานีวิทยุมก.เชียงใหม่ก็ได้นะเจ้าหรือโทรศัพท์มาที่ 053-040-228 นะเจ้าถ้าติดต่อท่านผอ.สุทัศน์ปินตาเสนท่านก็เป็นข้าราชการบำนาญกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เบอร์โทรศัพท์ท่านผอ.ก็ 081-950-4785 081-950-4785 นะเจ้าหรือจะติดต่อในเรื่องของเมล็ดพันธุ์ถั่วเหลืองราคาของหลวงติดต่อที่ศูนย์วิจัยพืชไร่เชียงใหม่เปิ้นก็มีนักวิชาการให้คำแนะนำเรื่องการปลูกการแปรรูปโดย 053-498-537 053-498-537 เราจะ ย้างกั๋นตั๋วเองไปฟังสิ่งดีๆ แล้วปิ๊กไปปบกับโฆษกของ สบค ศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด-19 ของรัฐบาลกั๋นต่อนะเจ้า เฮาจะทำการเกษตรอยู่บ้านหยุดวิกฤต ทำการเกษตรอยู่บ้านหยุดวิกฤตโรคระบาดกั๋นตวยกั๋นนะเจ้า วันนี้เวลาเสี้ยง รายการโลกสีเขียววันติ๊ดหน้า 11 นาฬิกา ปะกั๋นได้เหมือนเจ้นเกย สถานีวิทยุ มก. มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเจียงใหม่ ขอบคุณท่าน ผอ. สุทัศน์ ปินตาเสน ข้าเจ้าแสงเทียน เนียมทรัพย์ ทีมงานสถานีวิทยุ มก. เชียงใหม่ นำช่วงนี้จากท่านฟังไปก่อน แล้วก็เตี้ยงเกิ่งปะกั๋นได้เหมือนเจ้นเกย บทความเกษตรต่างอากาศ กับท่าน ผอ. สุทัศน์ ปินตาเสน ยินดีจัดนัก สวัสดีเจ้า ผอ. เจ้า
สวัสดีครับ
นี่นี่เธอ ฟังอะไรอยู่หรอ
กำลังฟังรายการวิทยุออนไลน์ย้อนหลังอยู่จ้า
ฮะ เดี๋ยวนี้รายการวิทยุฟังย้อนหลังได้ด้วยเหรอ
ใช่เลย ตอนนี้รายการวิทยุของสถานีวิทยุ มก. หรือ KU Radio Plus สามารถรับชมย้อนหลังได้ทั้งภาพและเสียงเลยนะ
ว้าว ดีจัง เราเคยฟังแต่รายการสด แต่พอไม่ว่างก็อดฟังทุกทีเลย
นี่เลย เข้า YouTube แล้วพิมพ์คำว่า KU Radio Thailand เท่านี้ง่ายๆเอง ทั้งรายการเกษตร คำศัพท์อาเซียนน่ารู้ ข่าวสารสุขภาพ และเกร็ดความรู้มากมาย รับชมได้
ทุกที่
ทุกเวลา เพราะเราคือ
สถานีวิทยุ มก. วิทยุเพื่อการเกษตร ภาษา วัฒนธรรม และบริการสาธารณะ